สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับวันนี้ขออนุญาตมาแจก2โค้ดใหม่นะครับแล้วก็ tier ล่าสุดหลังตู้ rerun นะก็คือ tier ล่าสุดเลยนะครับ แนะนำให้เก็บกุญแจระเบียงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจ็บนะครับแล้วก็เป็นในส่วนพลังงานทำไรดี ถ้าเกิดตอนนี้เราจะไปปั้นเนลเลยครับพี่หมีเดี๋ยววัน20มาปุ๊บเนลเก่งเลยครับพี่ไปเอาพลังงานทำอะไรดีโอเค กดขวาบนก่อนเลยครับตรงกล่องครับอ่ะเลื่อนลงมาเป็นคำสั่งที่2ซ้ายล่างที่เป็นรูปคล้ายๆเลข8นะครับอ่ะใส่โค้ดตรงนี้ก่อนเลยโค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์โค้ดมีเพิ่มให้เป็นโค้ดหนึ่งแต่ว่าจริงๆมันมีโค้ดเก่าอยู่แต่ว่าหมีว่าน่าจะหมดแล้วมันนานมากแล้วนะประมาณเกือบ2เดือนก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวใส่ไว้เดี๋ยวหมดเดี๋ยวมีคนไปใส่แล้วแบบใส่โค้ดไม่ได้ใช่ไหมล่ะโค้ดใหม่2แล้วก็โค้ดล่าสุดอีก1อ่ะเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดเอาโค้ด เยอะๆใช่ไหมก็พิมพ์ Bleach Soul Resonance ชื่อหมีเลยก็ได้ครับไอ้ไกด์เกมวันแรกเลยไอ้ที่คนดู 7-8 หมื่นอันนั้นแหละมีโค้ดเต็มเลยลองไปใส่ดูได้ครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพูด tier นะครับ อ่ะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็น tier ล่าสุดตอนตู้ rerun เลยไอเซนก็ยังเป็น tier SSS อยู่ตัวเดียวเลยเหตุผลเพราะว่าไอเซน damage มันเป็นยุทธศาสตร์แต่ว่ามันแรงที่สุดในเกมถ้า C6 อะนะ C6 นี่แรงมากแล้วก็ข้อดีของไอเซนคือไปลงตัวทุกสายเลยสายไหนก็คือดีไปหมดนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วไอเซนก็เลยท่านผู้นำนะครับก็เลยกลายเป็น SSS กันด้วยประการทั้งปวงตอนแรกคิดอยู่ว่าอุราฮาระน่าจะขึ้นข้างบนนะแต่ว่าอุราฮาระมันก็ได้แค่ sup อย่างเดียวจริงๆ damage มันก็ มันไม่ใช่ damage อะไอเซนมันทำได้หมดไงยกเว้น buff อย่างเดียว ต่อไปในส่วนตัว damage tier S ก็จะเป็นในส่วนงินกับซาราคิก็อันนี้ถูกแล้วงินกับซาราคิจะเท่ากันนะสูสีแต่ว่า อิซึกายะ ไม่น่าอยู่ SS อะถ้าถามหมีอะอิซึกายะจากที่หมีเล่นมีว่า S ประมาณอิจิโกะบังไคอะได้อะก็จบไปหนึ่งส่วนโอราฮาระเคซึเกะไม่อยู่ SS ก็อยู่ SSS เนี่ยแหละครับสมควรแต่การอยู่ของเขาแล้วอุราฮาระอยู่ทีมไหนก็ดีไปหมดนะประมาณนี้ต่อไปในส่วนตัวประกอบหัวส้มพระเอกอิจิโกะบังไคตอนนี้อยู่ tier S ยังไม่มีการปรับ balance อะไรแต่อย่างใดนะตอนนี้ก็อยู่ tier S ไปไม่รู้ปรับ balance จะเก่งแค่ไหนนะครับต่อไปในส่วนโทเซนเป็นตัวสายทะลวงยุทธศาสตร์ซึ่งก็เก่งที่สุดนะตอนนี้อันนี้เราพูดถึงเนลยังไม่มาอันนี้ก็คือ tier ล่าสุดก่อนเนลจะมานั่นแหละ แต่ว่าโยริจิจริงๆอยากให้โยริจิอยู่ tier A นะแต่ว่าโยริจิมันแบบ มันคือ damage หมัดที่แรงที่สุดของตัวถึงจะไม่แรงก็เถอะถึงจะอัดเต็ม ultimate มี2ล้านเองมั้งโอ้ในขณะที่ตัวอื่นเขาฟาดกันที8ล้าน10ล้านแล้วนะโยริจิซังก็แปลว่าโยริจิก็ยังเป็นสายหมัดที่อยู่แค่นี้นะครับ <laughs> จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ จริงๆจะให้โยริจิ tier A ด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีตัวหมัดแบกเลยก็เลยให้อยู่ tier S แล้วกันอ่ะต่อไปเป็นส่วนอะไรนะครับรันเยคุจังนั่นเองรันเยคุก็ buff ของสายทะลวงสู้อุราฮาระไม่ได้แต่คือตัวนางมีแจก C6 นะ เลยปั๊มง่ายเล่นง่ายมากครับก็แล้วก็ที่สำคัญก็คือสะพึ่งด้วยนะประมาณนี้โยริจิจังอยู่ A นะครับเอ้ยไม่ใช่จาจิรุ แล้วก็พี่หมาอยู่ tier A นะครับแล้วก็เป็นในส่วนน้องโมโมเอาไว้ buff ไอเซนโดยตรงเลย <laughs> พี่เบียร์อยู่ tier A เพราะว่าถ้าไม่ตายแกไม่แรง ถ้าไม่ตายแกเบาจริงๆ ต้องไปรอปรับแบบ โอ้เพื่อนๆเราไปดูเบียร์คุยะในตอนสู้บอสตอนนี้ดิ โอ้โหแม่งมาเป็นเซนโบซากุระเป็นคลื่นทะเลเลยนะ โอ้โห พี่เบียร์กูกลางปีกกระดาบกระโดดฟันเลยอะเดี๋ยวต้องรอเบียร์คุยะไปปรับ patch หรือไม่เขาคงจะ ไปเปิดตัวเบียร์คุยะใหม่นั่นแหละ เออ น่าจะมีท่าใหม่นะ โอ้ของเราทุกวันนี้ใช้อะไรก็ไม่รู้เบียร์คุยะเป็นยากันยุงอะ <laughs> ทั้งที่ว่าคอมเบียร์คุยะแม่งโคตรเท่อะทั้งกลางปีก โอ้โห ทั้งเซนเค ทั้งอะไรวะ สร้างสามเสาทำไมเราไม่มีอย่างนี้บ้างวะ อ่ะ ต่อไปนี่โกชิไค SR นะครับ ลูเคียจังตอนนี้ไปอยู่เบียร์ เมื่อก่อนลูเคียอยู่ S นะ เนื่องจากว่าไอเซนมาก็ buff โจมตีก็ดีกว่า อะไรก็ดีกว่า ลูเคียก็ต้องตกกันไปนะครับ ตัวอื่นก็ตามนี้เลย อิโนเอะอยู่ rank C แต่ว่าถ้าเกิดถามหมีหมีจะให้ rank S อยู่นะ เออ เพราะว่าใส่ชุดนักเรียนแค่นั้น <laughs> ไม่เกี่ยวเลยว่า อ่ะ ต่อไปพี่โล้นซ่าไม่ต้องไปปั้นนะครับ ปั้นยินเถอะเก่งกว่าล้านล้านเท่าเลย อ่ะ พี่โล้นกับอะไรไอ้ขี้เก๊ก เสียเวลาตัวเสียเวลา cutscene เกือบนาทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ข้างล่างไปแล้วกัน ข้อหา cutscene นาน <laughs> ไม่เกี่ยวเลย อันนี้จบเป็นส่วน tier นะครับ ใครมีความเห็นไงก็ใต้คอมเมนต์ได้นะ คือถ้าเราไปดู top save ตอนนี้1 ถึง 10อ่ะ อันดับตีบอสก็ยังเป็นไอเซนอยู่ดีนะ ก็ต้องให้เขาไปจริงๆ ท่านผู้นำร่างแรกเท่านั้นเองนะ ท่านผู้นำโอ้โหเดี๋ยวมีท่านผู้นำขายอีก 3-4 ร่างนะ เราอยู่ถึงเปล่าไม่รู้นะ อ่ะต่อไปเป็นส่วนเก็บกุญแจระเบียงไว้ก่อนทำไมใช่ไหมครับ พี่บีได้เก็บกุญแจระเบียง กุญแจระเบียงครับตอนนี้นี่เห็นนะมีคนถามบอกว่าเฮ้ยพี่หมีครับตอนนี้เราควรเปิดเลยไหมกุญแจระเบียงหรือว่าดอง อันนี้มีแนะนำนะใครจะเปิดเนววันที่20ให้ดองนะครับทำไมให้ดองใช่ปะเนี่ยเพื่อนๆกดตรงนี้ใช่ปะเดี๋ยวพอเนวเข้าวันที่20เนวการ์ดเนวจะไปอยู่ในนี้ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเก็บกุญแจระเบียงไว้บางทีมันก็ออกการ์ดอื่นเหมือนกันนะมันก็มีหลุด rate เหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรากดตรงซ้ายล่างได้เลยล็อกการ์ดได้เลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะออก 100% นะก็หลุด rate ซะก็หลุด rate อ่ะเออก็มีหลุดนะครับประมาณนี้เพราะนั้นก็ให้แนะนำให้ถ้าใครจะเล่นเนวอ่ะตอนนี้รอดองกุญแจระเบียงไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าจะหากุญแจระเบียงตอนนี้ก็ให้เติมพาร์ทได้เยอะมากหมีก็ไม่ได้เติมนะเออหมีคิดว่าหมีน่าจะได้มั้งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ตรงนี้นะมันจะมีเด้งขายไว้20ก็แพ็คละ700ไอสุดคุ้ม 600% อะไรของมันน่ะเออนั่นแหละหมีว่า <laughs> โคตรแพงเลยอ่ะหมีถึงบอกเนี่ยแหละให้เพื่อนๆมาดองระเบียงไม่งั้นนะเจ็บแน่นอนอ่ะเออซื้อที่700 600โอ้โหแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเปิดตอนนี้มันมีการันตีเรียบร้อยแล้วเห็นป่ะตรงซ้ายล่างตรงนี้ต่อให้เพื่อนๆเปิดไงไม่ได้มันก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็การันตีของมันเองอ่ะเออประมาณนี้แหละครับเพราะฉะนั้นระเบียงตามประทับรองไว้ก่อนนะรอน้องเนวมาให้ใครจะเล่นนะครับค่าพลังงานทำไงดีครับพี่หมีตอนนี้ให้กับเนวจังตอนนี้ให้ทำยังไงดีเออถ้าเกิดผมจะเล่นเนวเลยใช่ป่ะอันดับแรกคือ
やっと来やがったか。待ちくたびれたぜ。
เหลือตั้งกี่วันวะเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แป๊บนึงนะครับวันนี้มันอยู่ที่16เลยตั้ง4วันนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆปั้นตัวละครหลักให้เพื่อนๆเล่นผ่านด่านให้หมดก่อนเช่นงินอย่างเงี้ยอ่ะ
相変わらずやな。
ปั้นงิน max เลยแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ1ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นตัวละครหลักครบแล้วตอนนี้คือพลังงานล้นๆอย่างหมีแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าไปปั้นอะไรใช่ป่ะ ก็ต้องดูก่อนครับเนลเป็นสายอะไรสายทะลวงใช่ไหมอ่ะสายทะลวงยุทธศาสตร์เพื่อนๆก็กดเลยครับนี่ไล่แต่ XP ไปเลยนี่ XP มีเยอะมากครับเลยก็เลยไม่ต้องแล้วแหละมาไงก็คือเลเวล100เลยก็อันดับแรกนี่แหละกดกวาดล้างนี่ก่อนเลยครับเนี่ย XP ก่อนอ่ะเลเวล100ใช้เยอะนะครับต่อไปเป็นส่วนเงินเงินหมีล้นมากเลยพันหมื่นแสนล้าน4ล้านโอ้สบายอันนี้ไม่ต้องแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่น้อยก็ต้องกวาดล้างหาเงินนะครับมันใช้เยอะนะต่อไปอันที่3คือการอัพอาวุธให้น้องเนวนะครับนี่อันนี้หมีมีอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นครับมี154เรียบร้อยเลยสบายอันนี้ทำจากกิจกรรมแจกเนี่ยแหละครับอ่ะต่อไปเนวเป็นสายทะลวงนะครับก็อย่าลืมไปหาหนังสือให้น้องเนวนะครับเป็นหนังสือนะครับผมหนังสือดีนะไม่ใช่หนังสือโป๊ <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้แหละครับหาไปเยอะๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกครับก็ให้น้องเนวเรียนกันดีๆนะ <laughs> อ่ะต่อไปเป็นในส่วนนี้เลยหนังสืออัพ skill ครับก็เป็นสายทะลวงแน่นอนก็น้องเนวก็ตรงนี้ไปก็กวาดเอ๊ะแต่รู้สึกอันนี้หมีมีน้อยมั้งมีกำลังหาอะไรว่าจะกวาดเดี๋ยวเอานี้แล้วกันเนี่ยน่าจะเต็มแล้ว21โอ้โหสบายแล้วมาเต็มเลยอ่ะต่อไปเป็นส่วนคอร์สอัพอาวุธนะครับของน้องเนวอันนี้หมีน้อยจริงว่ะอันนี้หมีต้องใส่เลยพลังงานหมีเหลือๆอยู่แล้วไม่รู้ทำอะไรแล้วทุกวันเนี้ยโอ้ยโอ้โหตายแล้วกูไปฟาดฟันโอ้โหไม่เป็นไรครับเอาไปใช้อิจิโกะออโร่ก็ได้ว่าอยู่หมีว่าหมีดองไว้แล้วนี่หว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้หมีก็ไม่รู้ว่าค่าพลังงานไปทำอะไรอย่าลืมกดสายถูกนะน้องเนวเป็นสายทะลวงก็ต้องสายทะลวงนะครับถ้าเป็นสายฟันอย่างตะกี้ห้ามนะกดพลาดแล้วพลาดเลยชีวิตเปลี่ยนต่อไปเป็นส่วนผงมันคือแป้งเอ้ยไม่ใช่แล้วมันคือตาประทับนะครับธาตุวิญญาณนะเอาไว้อัพค่ะเอาไว้อัพตาประทับนะครับ6ดาวเนี่ยพวกเนี้ย
こっからが楽しい。なんや、珍しいね。
แย่เดี๋ยวกูโดนแบนใช่ไหมนี่ครับขึ้นอัพเนี่ยตั้งแต่5ดาวบวกเลเวล50
僕に話しかけるやなんて。
15 20 25 30แล้วขึ้น6ดาวใช้ผงอันนี้เยอะมากครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรจะต้องเตรียมดองไว้นะครับสำหรับคนที่ว่าอยากจะอัพน้องเนวให้มาปุ๊บเลเวล max เลยอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยครับผงหมีมีอยู่700แล้วก็ไม่ต้องแล้วก็ได้ครับเดี๋ยวหมีไปเอาค้อนหมีน้อยอะค้อนสายทะลวงน้อยเดี๋ยวเอาให้ครบเลยจะได้ตีเลเวล100เลยจบเลยครับแค่นี้ต่อไปเป็นส่วนอะไรบ้างก็เนี่ยเลย passive skill ของน้องเนวนะครับก็เลือกเป็นสายทะลวงยุทธศาสตร์นะก็ควรจะดองทิ้งไว้เลยดีกว่าประมาณนี้นะครับต่อไปตาประทับตาประทับไม่ต้องดองเพราะว่าตาประทับของเนวมีอันใหม่ครับตาประทับของเนวมีอันใหม่นะครับก็นั่นแหละอย่างที่หมีบอกครับก็ไม่ต้องมานั่งเก็บตรงนี้เดี๋ยวรอให้ตัวเนวมาเสร็จแล้วค่อยมาล็อกตรงนี้เอาแค่นี้ครับจบแล้วอ่ะมีอะไรอีกไหมครับไม่มีแล้วหลักๆก็มีแค่นี้แหละครับก็เตรียมของให้น้องเนวแค่นี้น้องเนวมาน้องเนวก็สะบึ้งเลยสบายเลยสำหรับคนไม่รู้ว่าจัดน้องทีมน้องเนวยังไงก็ตัวละครที่ต้องปั้นคือน้องยิน
俺が戦ってる相手は僕の真相
ยินเป็นสาย damage โจมตีเพราะนั้นมันจะแรงสุดน้องเนวเป็นสายยุทธศาสตร์ไม่ได้แรงสุดนะแต่ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นเหมือนไอเซนหรือเปล่าไอเซนมันหลุดของคำว่ายุทธศาสตร์ไปเยอะนะครับส่วนเนวก็เป็นสายยุทธศาสตร์เอาไปลงคู่กับสายโจมตีอย่างยินก็ถ้าตามหลักยินต้องแรงกว่าเพราะเป็นสายโจมตีถูกไหมครับตัว
どのくらい伸びるか知ってる？
sup ก็ที่เราจะต้องปั้นคืออุราฮาระคุสึเกะเดี๋ยววันที่
今日は何をお求めで？
ตรุษจีนนี่แหละก็จะมีแจกนะครับก็อย่าลืมเลือกเขานะอันนี้ย้ำนะให้เลือกอุราฮาระนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องเลยตัวอื่นมันหลุด rate ได้แต่อุราฮาระเนี่ยจำเป็นต้องมีเพราะว่ามันลงได้ทุกทีม
閣下はよせ。
อ่ะเรียบร้อยนะครับจบเรียบแต่เพียงเท่านี้อ่ะเปิ้ลปฏิเสธเอาแล้วอ่ะนี่ครับของยินนะอ่ะใส่ทะลวงหรือจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าให้เน้นออฟรอง3ออฟที่ต้องมีเลยก็คืออัตรา
僕の真相。
critical damage critical แล้วก็เป็นในส่วนโบนัสผิดปกติ3อย่างต้องมี อันที่4ก็คือโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็โจมตีถ้าไม่ตายก็ได้แต่ว่า3ออฟเนี่ยอัตรา critical damage critical โบนัสทะลวงเอ้ยไม่ใช่ โบนัสผิดปกติจำเป็นต้องมี3ออฟนะอันที่2อัตราคีเลยครับแล้วก็อันที่3เป็นโบนัสผิดปกติจบเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ อ่ะอุระเฮสึเกะนะครับผม อุระละอันแรกพลังโจมตี damage critical อันนี้มีอัตราชาร์จเพราะว่าหมีเน้น2ทีเต็มเลยขี้เกียจเข้าไปเอาตุ๊กตาไปโดนนะครับ
何か私にお手伝いできることは？
damage critical ของอุราฮาระควรจะต้องมีถึง 200% ขึ้นไปเพราะว่าถ้าเรา damage critical เนี่ยยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งเปลี่ยนเป็น damage ให้กับในทีมเราเยอะมากเพราะนั้นควรจะต้องทำนะครับอ่ะจบเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืม ทำน้องเนวทำตัวละครให้พร้อมนะครับแล้วเจอกัน